รักจังเลยกูก็เบื่อกูมั่งดิ
โอ้ยแบงค์
มีแบงค์ห้าร้อยไอ้เบ๊
รวยซะแล้วรวยซะแล้วไอ้สัส
อ่ะแล้วมึงไม่นั่งเรามาก่อนอ่ะเดี๋ยวผมเอาเอง โอ้
ขอโทษกันครับ
มึงนี่มันปากพาจน
ขอบคุณครับป้า
มึงเห็นแบงค์ห้าร้อยเนี่ยความจริงมันต้องคานมาจากนู่นแล้ว เนี่ยเธอ
นี่ครบได้ป้าสวัสดีครับข้าวโพดกินป่ะข้าวโพดอ่ะ
เขากินแต่เขายังไม่แกะมึงลงไปเอามาเลยมึงลงไปเอามาเลยเขายื่นให้แล้วเนี่ย โอ้โหแม่งเวล ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มะม่วง
อภิวาทนาสีลิสนิจ
ไม่ใช่พระ จะอวยพรเขา
เหมือนไม่เดินบิณฑบาตเลยกูเนี่ย
โอ้ยเบลนู่นโอ้โหกระโพดถุงบลาตาเลย
นะ เฮ้ยลิเกข้างในรอแป๊บเว้ย
เออ
ขอบคุณครับ
รอก่อนรอก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โอ้ยมีตังค์ขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆไม่ไม่อยากลงเลยกลัวช้าไง
เออบัวช้า
แต่ว่าที่ต้องลงเนี่ยเพราะว่าไม่มีอะไรแดกจริงๆขอบคุณครับ
มีเดี๋ยวก็กินกับกู
อันนี้ของเต๋านี่ของเบล
ได้ครับสวัสดีครับ
ไม่เอาแล้วให้มันลงมาเอาเอง ไม่เอาแล้ว
ไอเบลไอที่ผายให้กูลงมึงดูที่หลักนู่นนู่นอยู่นู่น มึงจะให้กูลงไปผายลิเกตัวอื่นไม่ต้องเล่นพอดี
กูก็รู้เนี่ยเขาเรียกลงมา
กูลงไปแล้วกูก็ลงไปเอาซะเลย
แล้วลงมามันได้ตังค์ด้วยไง
เราบอกกูสิ
นี่ ได้พบปะประชาชนแล้วกูเนี่ย ขอบคุณครับ
ต้องมาขอบคุณที่ขอบคุณที่ซื้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมก็
ขอบคุณครับ
ดีใจดีใจคึกคืนสนุกสนานจ้าจ้า
ขอบคุณครับ
ถ่ายถ่ายได้เลยครับลิเกไม่เป็นไรเล่นช้าๆได้ เอา
ไม่ได้รีบไปไหนกันใช่ไหมล่ะ
ยอมยอม ขอบคุณครับ
ตรงนี้วันอาทิตย์ ไม่ต้อง
ขอบคุณครับ
โอ้โหพี่พาตีดังจัง
จ้าจ้า ขอโทษนะฮะเฮ้ยใครมีรถเข็นให้กูบ้างวะ ขอบคุณครับ
จะเอาไปทำไมอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอเวลาสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเวทีหน่อยครับ
รวย
ขอโทษครับ ขอโทษเป็นการเสียเวลา ขอบคุณมากครับ เฮ้ย
แหมไอเบลไอ้ที่ผายพอลงมาไม่รู้จักกูเลยนะ แหมเดินผ่านกูเลยไม่ทักกูเลยนะ
ขอโทษจ้า ขอโทษครับขอโทษครับ ครับครับผมครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ เดี๋ยวลิเกข้างในไปรอกัน ขอบคุณมากครับขอเวลาสักครู่นะครับ โอเค
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่าน
ขอบคุณครับ
อ่างทองนี่น่ารักทุกคนเลย
เป็นก็เป็นให้เหมือนกันหมดนี่แหละ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้ฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่ด้วย
เฮ้ยยังไม่เลิก ไอ้ควายกูเพิ่งออกฉากแรกเนี่ย
สำหรับ
ขอบคุณครับ
ยอดพระป่าที่พี่น้องร่วมกันทำบุญนะครับ
ครับ
ได้หนึ่งหมื่นสองพัน
ครับโอ้
หนึ่งร้อยนะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับเต๋างี้นะเต๋า เต๋าขอโทษครับนี่ ขอบคุณครับขอโทษนะฮะ
ถ้าถ้าเกิดไม่ได้รับของใครก็ขอโทษด้วย
ครับ ขออย่างเดียวนะครับอย่ากระตุกตังลิเกนะฮะ ลิเกกระตุกคนดูได้ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลงข้าวหลามเอาสุดนะเอาสุด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต จ้าจ้า
เดี๋ยวใครจะแลกเงินอีกนะ
เฮ้ยไอ้หนูมึงว่างช่วยกูถือหน่อย มึงไม่มีมือจริงๆนะเนี่ย ขอบคุณครับอาเสียบได้เลยครับเสียบเข้ารูเลยครับ รูเข้าหลัง ขอบคุณครับเสียบเข้ามือมาเรียบร้อยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะไม่เป็นไรครับไม่มีที่เดี๋ยวก็แกะใช้แล้วครับ หยอกหยอกหยอกเราเล่นเราเล่นขอบคุณครับอ่า
จ้าจ้าจ้า
โอเคขอบคุณครับ
ลิเกร้อนๆ
เอาละได้ขนาดนี้ ตอนเพลนไม่อดแล้วกู ขอบคุณครับ เรียบร้อย เต๋าทำไมช้าจังเลยมึงอะ ลิเกเขารอมึงคนเดียวเนี่ย พายให้ความเกรงใจเขาบ้าง มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่นี่
มึงช้าเนี่ยป้าแก้วเต๋าเล่นช้าอีกแล้ว
มึงรอกูหน่อย กูตลกของประชาชน
เออไหนๆไปแล้วก็หอบมาฝากกูด้วย เอามาเผื่อด้วยขออนุญาตนะครับเก็บของกินก่อนขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาแต่ของกินไปเอาตังค์ไว้
ไอ้เบล
ฮะ
พี่เขาเรียกไปหน้าวัด
มึงไงพี่เขาเดินไป ครับขอบคุณครับอ่า
พี่เดินไปหาเขา รับฝากเหรอแล้วของมันมั่วๆกันอยู่ด้วย
อะไรเขาจะให้เดินไปไหนเอาอะไร
เดินนี่กันนะ
เอาตังค์เอาตังค์อ๋อตังค์เอาตังค์ตังค์ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินไปครับ
โอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณคุณย่านะครับ อ่ะ โอ้ย ขออภัยนะฮะวันนี้เส้นเสียหน่อยขอบคุณครับ
อ๋อ อ่าแล้วลงมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ากูก็ลงมาหาธนาคารกูมั่งดิ หยอกหยอกหยอกครับขอโทษขอโทษ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้าอุ้ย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 เอาอันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอบคุณครับคนจะได้มันก็ต้องได้อยู่แล้ว ขอบคุณครับ ไม่ต้องแย่งกันนะฮะเดี๋ยวเดินถึงที่ขอบคุณครับ
เออ วันนี้ไม่ได้รีบไปไหนกันใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับอันนี้ค่าหวยครับค่าหวย
อ๋อพรุ่งนี้วันอาทิตย์น่าจะรอได้
ขอบคุณสำหรับค่าหวยครับ
ครับ ให้ของวางคุณโอเกะ
เฮ้ยใครเนี่ย อ๋อเมียเมียเมีย เฮ้ย นี่เดี๋ยวกูแบ่งให้ร้อยหนึ่ง หายไล่เลิกตะพืช ขอบคุณครับขอบคุณชาวอ่างทองขอบคุณแฟนคลับศรรามน้ำเพชรทุกท่านขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนเลยนะครับ เบลมีไม่เยอะหรอกแค่หนึ่งเดียวในโลก มึงช้าไว้เต๋า อยากมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวย นี่ข้าวหลามกูปะเนี่ย
ขับหลังกู มึง
ฮะ
ไปตรงไหนมาได้
ตรงที่เดียวกับมึงเมื่อกี้นั่นแหละ
ที่เดียวกูสงสัยกูจะเดินข้ามเขามา
เออ ไม่มีประท้วง
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับ เราสองคนนี่เป็นเพื่อนกันด้วยเพื่อน
เออเป็นเพื่อนกัน
คนเราเนี่ยเกิดมาแปลกไหม
แปลกสิ
เราสองคนเนี่ยคนละท้องคนละพ่อคนละแม่ไม่ใช่พี่ร่วมท้องไม่ใช่น้องร่วมไส้แต่แปลกโชคชะตาฟ้าลิขิตผลักพาให้มึงกับกูเนี่ยมาเจอกัน
เออ เออ
มันก็แปลกเหมือนกันนะเพื่อนให้เราเนี่ยมารักกันได้แต่มึงต้องสัญญากับกูก่อนนะเว้ย
ว่า
คนเราเนี่ยพบกันก็เพื่อจากจะจากดีจากช้าสุดท้ายก็ต้องไปอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราจะตายเนี่ยมึงกับกูต้องตายพร้อมกันไว้เพื่อน
อืม เฮ้ยไอ้ดำ
ทำไมอ่ะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยเราจะออกปล้นอยู่แล้วมึงมาพูดเรื่องความเป็นความตายแล้วของมึงวะ
เฮ้ยเราเป็นโจรเนี่ยสักวันก็ต้องโดนฆ่าอยู่ดีถ้าไม่โดนฆ่าก็ต้องตายเองอยู่ดีแล้ววะ
อ๋อมึงจะตายกับกู
เออ
ถ้างั้นกูสัญญากับมึงแล้วกันว่ากูจะตายกับมึง
วันนี้มึงจะไปปล้นทางไหน
วันนี้เหรอ
เออ
ไปด้วยกันปล้นไม่เคยได้เลย
อืม
แต่วันนี้กูว่าเราออกปล้นกันดีกว่า
เอางี้เดี๋ยวกูไปที่เหนือ
ออก แยกกันกูไปทางทิศใต้
ไปที่ใต้นะ
เออ
แล้วกลับมาเจอที่ซ่องโจรเพื่อน
ได้เลย
หนุ่มฟอ หล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานผมไปพัทยาเมื่อวานผมไปพัทยาสาวๆเดินมาถามเบลบ้าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานผมเดินถือกระเป๋าเมื่อวานผมเดินถือกระเป๋าสาวๆเขาเดาบอกน้องเต๋าใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เนี่ย เมื่อวานผมไปเมืองชน เมื่อวานผมไปเมืองชนสาวๆหนองมนถามว่า
คนหรือเฮีย
โอ้
คนหรือเนี่ยไอ้โห คนหรือเนี่ยไอ้หลาน เฮ้ย
แล้วเจอกันเพื่อน
แล้วทั้งสองก็